ก็นั่งแดกกำลังเพลินแล้วประมาณตีสองแดกกำลังปลิ้นมันกำลังคึกขนองเหล้ายาปลาปิ้งพร้อมสับกับเพื่อนพ้องนักคุยสนุกเฮฮาโดยที่ไม่ได้ไตร่ตรองมองไปหน้าประตูก็เห็นลูกเสือสามตัวลูกเสือสองขาฮ่ามีบวกบนหัวลูกเสือพวกนี้หน้าตาน่ากลัวลูกเสืออะไรวะพกปืนข้างตัวกลัวนะกลัวกลัวจะตายแล้วเนี่ยกลัวนะกลัวกลัวชิบหายแล้วเนี่ยกลัวนะกลัวจนหัวใจอ่อนเพลียกลัวแค่ไหนคิดดูฮะไอเย็ดเฮียดีเจแม่งใช้ได้เขาเปิดเพลงหน้าดินผมแดนกระจุกกระจายแดนซะจนเจียวปลิ้นบางคนมือถือล้นหายแดนจนเสียทรัพย์สินดิ้นซะจนในหอบเลยซดเหล้าต่อไปพี่เชื่อไหมอ่ะมันมาอีกแล้วครับท่านไอ้ลูกเสือสองขายืนสนทนากันหน้าผับเราเที่ยวทำเราเสียขวัญแม่งสั่งดีเจปิดเพลงเลยอกแดนซ์กันกลัวนะกลัวกลัวจะตายแล้วเนี่ยกลัวนะกลัวกลัวชิบหายแล้วเนี่ยกลัวนะกลัวจนหัวใจอ่อนเพลียกลัวแค่ไหนคิดดูฮะไอเย็ดเฮียกูนั่งอยู่ดีๆเสือกมาไล่กูทำไมกูเต้นกำลังมันเสือกมาไล่กูทำไมจีบหญิงกำลังเพลินเสือกมาไล่กูทำไมกูไม่อยากกลับบ้านเสือกมาไล่กูทำไมกูนั่งอยู่ดีๆเสือกมาไล่กูทำไมกูเต้นกำลังมันเสือกมาไล่กูทำไมจีบหญิงกำลังเพลินเสือกมาไล่กูทำไมกูไม่อยากกลับบ้านเสือกมาไล่กูทำไมผมตะโกนว่าใส่หมวกคุณตะโกนว่าพกปืนผมตะโกนว่าจุดยืนคุณตะโกนว่าส้นตีนผมตะโกนว่าทำดีคุณตะโกนว่าได้ดีผมตะโกนว่า happy คุณตะโกนว่าได้เจผมตะโกนว่าใส่หมวกคุณตะโกนว่าพกปืนผมตะโกนว่าจุดยืนคุณตะโกนว่าส้นตีนผมตะโกนว่าทำดีคุณตะโกนว่าได้ดีผมตะโกนว่า happy คุณตะโกนว่าได้เจ สวัสดีครับน่ารักจริงนะเธอเมาหรือยังครับเนี่ยฮ่าฮ่าเออเออผมชื่อจิมนะครับมาเกี่ยวก้อยได้เลยตัวของเธอจะรุ่งโคตรรุ่งชัชวาลทุกอย่างลงตัวมันกำลังจะโอเคอดแดกแล้วเนี่ยแต่จิมเริ่มหน้าเบ้มันมาจากไหนไม่รู้เข้ามาอย่างหน้าเยเกไฟก็เปิดผับปิดน้องจิมเลยหายตัวกลัวนะกลัวกลัวจะตายแล้วเนี่ยกลัวนะกลัวกลัวชิบหายแล้วเนี่ยกลัวนะกลัวจนหัวใจอ่อนเพลียกลัวแค่ไหนคิดดูฮะไอเย็ดเฮียเฮ้ยไปเว้ยไปไปกินเหล้ากันดีกว่า อาร์ ซี เอ ดีไหมกูว่าข้าวสารดีกว่ากูว่าสีลมนะเว้ยไม่ดีช่วงนี้มันเงียบอ่ะถ้าเงียบเหรอไปต่อข้าวสารดีกว่าพอไปถึงซูซี่สั่งเหล้ากันแบบเต็มที่เพื่อนทุกคน happy กินเหล้าเพลินใจได้ไม่นานเท่าไหร่เสือปืนไวมาถึงดาจิมกับเพื่อนตะลึงกูต้องกลับบ้านเร็วไปกูนั่งอยู่ดีๆเสือกมาไล่กูทำไมกูเต้นกำลังมันเสือกมาไล่กูทำไมจีบหญิงกำลังเพลินเสือกมาไล่กูทำไมกูไม่อยากกลับบ้านเสือกมาไล่กูทำไมกูนั่งอยู่ดีๆเสือกมาไล่กูทำไมกูเต้นกำลังมันเสือกมาไล่กูทำไมจีบหญิงกำลังเพลินเสือกมาไล่กูทำไมกูไม่อยากกลับบ้านเสือกมาไล่กูทำไมเกือบเช้าก็ดีแล้วแม่งให้ตีสองตรงเพงเกือบเช้าก็ดีแล้ว แม่งโคตรเสงเครงเกือบเช้าก็ดีแล้วไม่ใช่ตีสองเป้งเป้งเกือบเช้าก็ดีแล้วกูแม่งโคตรเซ็งเกือบเช้าก็ดีแล้วได้มีเวลาจีบสาวเกือบเช้าก็ดีแล้วได้มีเวลาแบบยาวๆเกือบเช้าก็ดีแล้วกูไม่อยากกลับบ้านเกือบเช้าก็ดีแล้วลูกเสือมาหยุดความสำราญกูนั่ง
เฮ้ยหลังหลังโอ้ยวะ
ที่ถามมันไปอยู่ฟาร์มฟาร์ม
อยู่ดีๆเสือกมาไล่กูทำไมกูเต้นกำลังมันเสือกมาไล่กูทำไมจีบหญิงกำลังเพลินเสือกมาไล่กูทำไมกูไม่อยากกลับบ้านเสือกมาไล่กูทำไมกูนั่งอยู่ดีๆเสือกมาไล่กูทำไมกูเต้นกำลังมันเสือกมาไล่กูทำไมจีบหญิงกำลังเพลินเสือกมาไล่กูทำไมกูไม่อยากกลับบ้านเสือกมาไล่กูทำไมกูนั่งอยู่ดีๆเสือกมาไล่กูทำไมกูเต้นกำลังมันเสือกมาไล่กูทำไมจีบหญิงกำลัง
ฟาร์มมัน ใจ
ไป
เพลินเสือกมาไล่กูทำไมกูไม่อยากกลับบ้านเสือกมาไล่กูทำไม
ป่าเดียวกันได้ไหมไม่มา
กูนั่งอยู่ดีๆเสือกมาไล่กูทำไมกูเต้นกำลังมัน
กูไปหวันนี่ไงไอ้เหี้ย
ผมบอกแล้วเล็งอยู่ หลายตัวด้วย
ง่ายเบียร์มึงเก็บของไปให้มึงเก็บเบียร์
เออ ไอ เอ็ม ไอ ประมาณห้ากระบอกอะแล้วแล้วตรงตรง
โอ้ยเฮ้ยกูเก็บได้ไม่ถึงห้ากระบอกเลยสัตว์
ตรงทางเดิน แล้วตรงทางเดินอีกนะเว้ยนัดไอ้ตรงทางใต้กระต๊อบอะมันเต็มเลยเมื่อกี้เดินเข้ามากูก็ยิงตายดูดิเต็มเลย
เออตรงไหน
หลังตึกส้มอีก
เออใช่ใช่เจอแล้ว
เข้าไปยากอ่ะ
เอ้ยกูเข้ายากมันพยายามมัน อึบกันอึบ
โคตรเสียใจเลยโดนเพื่อนยิง
ไม่เป็นไรโยมาช่วยแล้ว
เบียร์กู cover ให้อยู่นะ ปล่อยมันเข้ามาไว
คน